ดังตุเลเล่นเตรตุเลเล่นเตรไผโนมาเป่าตุเลเล่นเตรไผโนมา เป่า เสียงมันดังเรียกหา ถามว่าบ้านอยู่ใส น้องได้ฟังเสียงแคนมันดังหวนให้ เสียงแคนมันบาดดวงใจเหมือนอายเคยเป่าให้ฟังเหมือนอายเคยเป่าให้ ฟัง โอ้ ฮักอายก่อนอายเคยเว้าสั่งฮักอายบ่จืดบ่จางมันแค้นอายสั่งดังตุแลเล่นแตรมันแค้นอายสั่งดังตุแลเล่นแตร บ่ลืมเดือนยามเมื่อเดินสองลา สองเฮานั้นเคยว่าว่าบ่ลืมสัญญาฮักไกลโรงใส ยามน้องจากลา อายจ้าอย่าห่วงอะไร เสียงแคนคราใดยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลายังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา โอ้ ฮักเอ้ยก่อนอายเคยเว้าสั่งฮักอายบ่จืดบ่จางมันแค้นอายสั่งดังตุเลเล่นแตรมันแค้นอายสั่งดังตุเลเล่นแตร บ่ลืมเลือนยามเมื่อเดือนสองลา สองเฮานั้นเคยว่าว่าบ่ลืมสัญญาฮักใต้ร่มใส ยามน้องจากลาอายจ้าอย่าห่วงอะไร เสียงแคนคราใดยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลายังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
ค่ะการแสดงชุดนี้นะคะก็เป็นการฟ้อนแคนนะคะตามจริงต้องมีพ็อปประกอบนั่นก็คือแคนนะคะแต่วันนี้ท่านจะเห็นเป็นแคนแคนแก้วนะคะก็คือมองไม่เห็นนะคะ <laughs> จะเห็นแต่ว่าเอ๊ะทำไมพนมมือเพราะว่าแคนมันใสนั่นเองนะ <laughs> เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะเราจะจัดเต็มกว่านี้นะคะ การแสดงวงโปงลางของโรงเรียนธาตุพนมนี้นะคะก็จะได้รับความนิยมใน กลุ่มของชาวอำเภอธาตุพนมและอำเภอใกล้เคียงนะคะที่มาติดต่อให้ไปแสดงไปอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานของเรานะคะเพราะว่าได้มีการประยุกต์เอาท่วงท่าทำนองต่างๆไม่ว่าจะเป็นจังหวะช้าแล้วก็ขยับขึ้นมาเร็วนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะก็ผ่านไปนะคะสำหรับชุดที่สามฟ้อนแคนขอบพระคุณนะคะสำหรับเสียงปรบมือให้กำลังใจนะคะ ไม่พูดมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมในชุดต่อไปกันเลยนะคะอีกชุดหนึ่งกับการแสดงที่ถือว่าขยับจังหวะของดนตรีขึ้นมาแล้วก็ท่วงท่าทำนองนะคะกับการรำประเภทเซิงนะคะเซิงก็คือมีท่วงทำนองที่จังหวะจากโคนที่เร็วขึ้นกระชับขึ้นนั่นเองนะคะกับการเซิงกระติบข้าวนะคะเป็น เอกลักษณ์ของชาวอีสานอีกผลงานหนึ่งนะคะ สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าการแต่งกายนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานโดยเฉพาะสีเสื้อนะคะซึ่งเป็นสีเหลืองดอกคูณนะคะ แล้วก็ผ้าถุงที่สวมใส่กับการรำประเภทเซิงนี้ก็จะมีลักษณะสั้นขึ้นมาเหนือเข่านะคะ ค่ะที่ท่านกำลังชมจะจบลงไปแล้วนี้นะคะเป็นการแสดงในชุดเซิงกระติบข้าวซึ่งเป็นชุดที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานของเราที่นำมาประยุกต์การแสดงนะคะที่ถือว่านำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยได้ไปแสดงที่ต่างประเทศหลากหลายนะคะการแสดงเหล่านี้นะคะก็จะหาดูได้ยากและสุดท้ายนี้นะคะของการแสดงชุดสุดท้ายของวงโปงลางโรงเรียนท่าพนมก็จะเป็นการฟ้อนบายสีเอื้อนขวัญนะคะกับชุด สุดท้ายขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะขออนุญาตคั่นเวลาก่อนนะคะในช่วงนี้ขออนุญาตบรรเลงเพลงนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะของวงโปงลางของเรานะคะที่ถือ เพลงอะไรนะลูก ลมพัดพร้าวนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะของวงโปงลางของเราขอเชิญฟังได้นะบัดนี้ค่ะ พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าวงดนตรีโป่งล่างโรงเรียนถาดพนมมาหอดแล้วมามาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวานมาเอาแนวขี่ขานไปถาตื่นสวยสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ที่ท่านได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะบางท่านก็อาจจะเป็นคน ภาคกลางนะคะซึ่งเป็นคำกรอนนะคะหรือว่าเรียกว่าผยานะคะซึ่งชาวอีสานนั้นจะแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นการ เกี้ยวสาวนะคะเป็นการพูดนะคะซึ่งสมัยแต่ก่อนนั้นยังไม่มีมหรสพอื่นใดนะคะที่มา แสดงดังนั้นสมัยแต่ก่อนก็จะมีแค่การเล่นผยาบทกรอนแล้วก็การรำเกี้ยวสาวดังนั้นเดิมทีนะคะก็จะมีการเล่นผยากันนะคะก็คือการต่อกรกันเป็นสำเนียงของชาวอีสานซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะ ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการบรรเลงเพลงสดนะคะกับผลงานเพลงลมพัดพร้าวนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะของวงโปงลางของโรงเรียนธาตุพนมซึ่งภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการชัยนาทสิรินุมาศนะคะซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะก็ได้รับการ ประสิทธิ์ประสาทวิชา นะคะลูกๆบอกว่า ลูกๆบอกว่าเมื่อได้ฟังผลงานเพลงลมพัดพราวแล้วทีนี้จะให้ฟังอีกผลงานเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอธาตุพนมของเราแล้วก็ชาวจังหวัดนครพนมของเรานะคะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอะไรนะลูก ไทยย้อใช่ไหมคะอ่าเคยเคยได้ฟังใช่ไหมคะอ่ากับที่บอกว่าภาษาผู้ไทยหรือไทยย้อนะคะอาจะมีสองภาษาที่เป็นเอกลักษณ์นะคะผู้ไทยก็จะพูดอีกสำเนียงหนึ่งไทยย้อก็จะพูดอีกสำเนียงหนึ่งส่วนมากจะอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ
เอาจบยังอาจารย์ จบยังแม่จบยัง จ้าจ้าจ้าช่วยบอกด้วย แล้วอีกหนึ่งจบ นะ เดินไหวแต่จะไหวร้อยแปดมันไม่เกี่ยว ไหวรอบเดียวก็ได้คำว่าไหวเนี่ย เออมันเขาเนี่ยเขาของคนผู้เสียการบารมีต้องฉลาด ไหวคือรอบเดียวก็ไหวเหมือนกัน เออมันก็นั่งนับตามไปที่ร้อยละร้อยก็เป็นร้อยแปดได้ ครูบาก็นั่งดูเขา โยมจะเข้าห้องน้ำห้องสุขาอยู่ด้านไหน ฝั่งนู้นนะโยมนะฝั่งทางนู้น
ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวน
เพราะฉะนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณ สามสิบเก้านาที เราจะได้สวด อ่า ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว นะ
นายนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
สวดแล้ว โยม ที่ถือโทรศัพท์เอาให้มายิ้มหนาโทร เผื่อเทวดาโทรมา ขอด่วน ไหนไหนเอาเอาลำโพงมาตรงนี้ อ่า ยกอยู่ไหนลำโพงอยู่ไหนล่ะ ลำโพงคอยอยู่ไหนล่ะ ตอนนี้ โยม โยมแม่ที่ โยม ที่มาโทร คุกเข่ายิ่งเจ็บ